คำโอะพี่น้อง
ยังเชื่อความแซ่บแต่ว่าก็แห้งแซ่บอีกเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคน มื้อนี้มาพบกับช่อง DamHamLae channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พี่น้องมากินอ่า ต้มข่มนะพี่น้องต้มข่มงัวพี่น้องเด้ต้มข่มเอ็นงัวพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีอ่าหัวข่าหัวสีไข่เนาะพี่น้องของแก้มพี่น้องผักคือมักแตงผักผักนางเลิศพี่น้องผักอีเลิศพี่น้อง แจ่วพี่น้องนี่แจ่วแจ่ว กับข้าวเหนียวพี่น้องกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องนี่ควันเนี่ย น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้องวันนี้มาพบกับสามหนุ่มเช่นเคยเนาะสามหนุ่มพากินวันนี้มาในเมนูต้มข่มต้มข่มงัว กับข้าวเหนียวแซ่บๆฮ้อนๆนี่มาเด้อ
คือเก่าพี่น้องเอ้ยมีแต่พากินพระนั่นแหละสามหนุ่มเฮา เมนูมื้อนี้ก็เด็ดหลายเนาะ ยอดเอ็นงัวพุ่นล่ะไปตลาดมื้อเช้านี้เห็นซื้อมา
อ่า
ลอง
ลงมือ
เฮ็ด
มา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 
นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนพี่น้อง
แซ่บๆแซ่บๆข้าวเหนียวบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้แม่นอยู่เวียด
ตักให้เบิ่ง
ข้าวเหนียวแซ่บๆนี่ ซีนยั่วๆ
บ่วงสดเอาเนาะจังได้ใจ ซีมน้ำมันก็
เพื่อเพื่อจะได้ใจเจ้าพอ
ลุยเลย
อืมแจ่ว มามาพี่น้อง
ลูกโดดพริกขี้หนู
กินข้าวสวย อืม กินงัว
อ้ำแจ่ว
กินงัวแซ่บๆ
พริกขี้หนูพริกขี้หนูแท้นั้นเผ็ดแท้นั้น
อ้าม
อืมเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งตอนสดๆเนาะ
แซ่บพี่น้องแซ่บหลาย ตำแจ่วอืม อืม
ข้า
โอ้
จับลายว่าบ่ออกพี่น้อง
แซ่บหลายพี่น้อง
ครับครับ หอมผักเอื้อเอง หอมเพียนเนาะ คมๆ
อืมผัก ผักนางเลิศเนาะผักนางเลิศบ้านเรา
แต่ว่าเอาบีใส่หนึ่งมักขมหน่อยหนึ่งเนาะขมอ่อน
แตง
อืม
ป้าเถอะนั่น
เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นั่งตื่น
อ๋อ ครับพี่น้อง
อืม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลย
แกงฮ้อน
ความแซ่บบ่ให้ว่า
แกงฮ้อนตำแจ่วแซ่บๆพี่น้อง
แซ่บขนาด
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้ากัน
ชิ้น ชิ้นนุ่มๆ
ตอนนี้ก็ห้าเก้าโมงเนาะ
มันใหญ่
<laughs> อืมกล้ากินใหญ่โพด
ลูกโดด
อืม
เว้าแห้งเด้อ เว้าแห้งว่าไม่มัน
จำแจ่ว
แซ่บมันฮ้อนพี่น้องป้อ คักเมนูมื้อนี้พี่น้อง
ควรสมควร
บรรยากาศเช้าๆเนาะ กินต้ม เพียคมๆสุดยอดเลย
จำแจ่วแซ่บ
อืม อืม
จังใดกันแนวเด้อพี่น้องเด้อ มามากินข้าวกัน
มักเผ็ดจำมักเผ็ด
<laughs> เผ็ดคูณสองเลย
แซ่บ แซ่บทั้งฮอด
ว้าว
แซ่บทั้งนัว
แซ่บอีหลีครับ
ถือว่ามื้อนี้ก็ได้เมนูดีเนาะเมนูเด็ด
นะ
ต้มเอ็นงัวครับใส่เพียป้า
ต้มข่มเนาะ บ้านเราเอิ้นต้มข่ม
กินกับข้าวเหนียว
ต้มข่ม ต้มข่มงัว
อยากเฮ็ดซอยจุอยู่เนาะแต่ว่า
อืม
อยู่เวียดบ่กล้าปานใดเนาะ เพราะว่าซีนมันเฮาบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดจังไดมาแต่โรงงานเนาะ
ฮ้อนๆพี่น้องข้าวฮ้อน ต้มข่มมันฮ้อนพี่น้องข้าวฮ้อนกินกับแจ่วพี่น้องก็เข้ากันดีๆ แซ่บๆนำกันเลยพี่น้อง
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย อ๋อมามาพี่น้องมามา กินต้มข่มงัว
แซ่บด้วยใจเลย
มักเผ็ดกับมักเผ็ดแจ่วกับมักเผ็ด
ต้มจนเปื่อยอะเนาะป้ายำนุ่มไปในลิ้นเลย
ลูกโดดพี่น้องลูกโดด งาบเข้าไป
ความแซ่บบ่ให้ว่า อืม
ติดมือเขาครับ
แซ่บหลายพี่น้อง
มาเผ็ดจำแจ่ว
มันจะว่าเมนูเด็ดเนาะ <coughs> ต้มข่มกับข้าวเหนียว
โดนๆเฮ็ดกินเทื่อนึงเนาะพอให้หากินฮอดบ้านฮอดบ้านเมือง
คำโอพี่น้องคำโอใหญ่ๆ ตำแจ่ว
อืม เผ็ด
มาเด้อมาเด้อกินคำเติบๆเหมือนกัน สำเนื้อก็มาบัดนี้
แซ่บขนาด
อืม แซ่บพี่น้อง ดีเนาะ อ
โอ้ยื
ม
มีแต่น้ำซุปมันเนาะ
ลองคอดีขนาดพี่น้อง ทำยังไงพี่น้อง
เบิ่งแล้วน้ำลายไหลเนาะ
สุดแห้งก็บ่ได้สมัครเพชร
แต่ว่าได้กินเข้าไปแล้วแซ่บขนาด
อืม
อืม
เผ็ดจากแกงยังบ่พอมาเผ็ดกับแจ่วอีก กับซะอีกว้า
กลับมาเผ็ดเผ็ดกับแจ่วอีกโอ้ จังมันสู้ได้
เผ็ดคูณสาม
เผ็ดแต่ก็แซ่บพี่น้อง
อืม
ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเฮา หมู่คู่ เพื่อเป็น
มักก็กดไลค์ใส่ก็กดแชร์พี่น้องอย่าลืมกดติดตามพี่น้องกดกระดิ่งพร้อมเพื่อบ่ได้พลาดคลิปของพวกเราใหม่ๆพี่น้อง
แซ่บ
อืม ผักนางเลือดยั่วๆจ้า
ซูชิมความใจว่ะ
ต้มข่มยั่วๆพี่น้องต้มข่มยั่วๆนี่
ทำยังไงเลยพี่น้อง
อืม
อืม
มันนี่ฟ้าบดเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บพี่น้อง
เบิ่งสภาพ ฝนคือสิตกอีก
แซ่บหลายพี่น้อง
เบิ่งตามสภาพฝนคือสิตกอีก พี่ก็เริ่มแล้วเริ่มเข้ายามฝนละ
ทำยังไงโอ้พี่น้อง
แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆเผ็ดๆเนาะพี่น้อง อืม อ่า นี่ คำใหญ่ๆ
อิ่มคักเนาะ
กินให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ
อาหารก็แซ่บกินกับข้าวเหนียว
คำใหญ่ๆแซ่บๆ
บรรยากาศน้ำเสาพี่น้อง
เข้ากันดีขนาด
เย็นๆพี่น้อง
กองโฮมใหม่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คนเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือเมนูเด็ด ต้มข่มงัวแซ่บเสย
อ๋อ
เข้ากับติดมือพี่น้อง
บ่ได้
บ่แม่นไปดำนามา
ทั้งกินทั้งกัดมือพร้อมเนาะ คันบ่ซั่นมันบ่แซ่บ
ซี่กับมือบ่ล้างพี่น้อง เข้าติดมือ
เขาเวียดเนาะมันบ่ถือคนลาว
คิดฮอดสมัยตอนยังน้อยพี่น้องกินข้าวเข้าติดมือเพราะว่าย้อนบ่ล้างบ่ล้างมือพี่น้อง
<laughs> ลืนบักบี้มาวะ
นี่มันมีลิ้นอีอย่างมา
อืม ต้มข่มงัวใส่ผักนางเลิศ
แซ่บคัก
อ่าเอ็นเอ็นยั่วๆเด้อ สุดยอด หอมดี แบบหอมเป็นคือไข่อะเนาะ
หอมใบนางเลิศพร้อมเนาะ หอมคัก นี่ อืม แซ่บ
รสชาติถือว่าถูกใจเนาะเผ็ดเผ็ด แซ่บๆนัวๆอ๋อ
เมนูที่ว่าคนลาวมักเนาะ เผ็ดๆฮ้อนๆแซ่บๆเผ็ดยังบ่พอยังมันกับเผ็ดอีกโอ้
คนลาวโอ้คันได้กินอันนี้ก็สุดยอดแล้ว เบิ่ง เอ็นหรือว่าไขมันมันนำเนาะเอ็นติดไขมัน
ฝากเลยเด้อ ฝากเด้อพี่น้องทางบ้านฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปในต่อๆไปเนาะ
คำสุดท้ายแล้ว
ไปเดี๋ยว
เด้อเด้อเด้อ
มางาบพี่น้อง
สวบ อืม
แซ่บ
ยกโป้แถมก้อย
ยกซองโปนเนาะขอมาแซ่บ
คันมีเจ้าแถมอันนี้เลย
อีหลี
หมดพี่น้องเห็นเหลื่อมเหลือแต่ กระตอพี่น้องว่า
เขากับพอดีหมด
แซ่บๆเข้าพอดีหมดพี่น้อง
พี่น้องก็พอดีอิ่ม
คำสุดท้ายเนาะ
ได้เหอะคันกูอิ่ม
ซ้ำเนาะคำใหญ่ๆ
คำสุดท้ายซ้ำฮะ
จำเจอคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ อืม
ถือว่า
เอาถือว่าหมอนี่ก็ถือว่าจะได้ปิดคลิปพวกเฮาเฮ็ดอ่าถือว่าบ่คักบ่แน่บ่ได้ก็ให้พี่น้องติชมมาเนาะใต้คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเฮาเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย
ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเข้าไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมในคลิป ต่อๆไปเนาะ
อ่าท้ายนี้ก็ขอฝากช่อง DamHamLae channel เด้อผู้ที่เข้ามาชมเนาะจนจบคลิปนี่ก็ขอขอบใจเนาะ ที่เข้ามาชมเนาะให้เป็นกำให้กำลังใจของพวกเฮาก็ฝากเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ให้หมู่คู่ผู้ญาติพี่น้องผู้อื่นเห็นเนาะ
เอามาฮอดนี่ก็จะได้ปิดเท่านี้เนาะพี่น้อง ก่อนอื่นหมดก็อวยพรให้บรรดาท่านผู้ชมผู้ฟังเนาะจงมีสุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นดังสมปรารถนาเนาะอ้าว
สบายดี
สบายดี
บาย